ตัวจริงๆนะครับวิศวกรหนุ่มนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีมาแล้วครับรถไฟจิ๋วที่ ภูธารากรีนปาร์คนะครับ รอบนี้นะครับรู้สึกว่าจะค่อนข้างที่จะ เต็มขบวนนะครับ วันนี้พอขอรอของเรานะครับ คุณลุงของเราเองครับวันนี้โอ้โห ขบวนหางประแจไปครับ แล้ว สวยงามครับหนึ่งเดียวในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็มาเยี่ยมชมบรรยากาศในร้าน นั่งรถไฟชมบรรยากาศโดยรวมของสวน ภูธารากรีนปาร์คได้เลยครับ สำหรับ ที่สถานีนะครับ ก็มี ลูกชิ้นนะครับมีไอศกรีม ไว้สำหรับให้บริการนะครับ บรรยากาศค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะครับมีสตรีมออก ให้เราได้รู้สึกผ่อนคลายนะครับ ไม่ร้อนถึงแม้จะ แดดแรงนะครับ สวยงามสวยงาม ถือว่าตอนนี้ก็กำลังสร้าง สถานีให้เสร็จสมบูรณ์แล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คาดว่าจะเดี๋ยวเสร็จเร็วๆนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับกาแฟหลักสิบอาหารหลักร้อย ที่พักหลักพันวิวหลักล้านนะครับ รถไฟจิ๋วหนึ่งเดียว ของจังหวัด บุรีรัมย์ครับ
โอ้5 ใบเลยบอก
มาแล้วครับรถไฟจิ๋วครับ ผ่านจุดที่ เรียกได้ว่าสวยงามของเส้นทางสายนี้ครับ
ข้างหน้านี่นะครับ นะครับวิศวกรหนุ่มนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลาออกจากเดือนแสนนะครับมาตามความฝันครับ
โอ้สวัสดีครับ มาแล้ว